วันนั้นแอบไปกินข้าวกับผู้หญิงคนนั้นและผู้หญิงคนนู้นมาเหรอ <laughs> มันจะมีแฮชแท็ก ลูกหมูสามตัวคือเป็นแก๊ง3คนที่ชอบกินข้าวด้วยกัน เพราะว่าบ้านจะอยู่ละแวกฝั่งเดียวกัน เค้กก็จะเป็นคนย่าง เป็นคนปิ้งให้ตลอดอะไรเงี้ย มินกับพี่ออมก็จะรับบท นางขี้กินอย่างเดียว <laughs> มาแล้ว สวัสดีค่ะ เขาทำซีรีส์หญิงหญิงแล้วเธอเป็นผู้กำกับหรือเปล่า <laughs> ถ้าหนูกำกับหนูก็เอาเตงไปเล่นแล้วสิคะ <laughs> วันนี้มีเค้กไอติมค่ะทุกคน <laughs> กินด้วย ทุกคนได้เลย เราจะอ้วนไปพร้อมๆกันนะคะ แต่จริงๆมินแปรงฟันแล้วมินแบบไม่อยากกินแล้ว นี่เป็นไงเดี๋ยวนี้มินใช้ทริคก็คือมินเป็นคนที่ถ้าเกิดแปรงฟันมันจะหยุดการกินดึกของมินได้ค่ะ เพราะว่ามันจะขี้เกียจแปรงฟันอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่ายิ่งเราทาครีมไปแล้วใช่ไหม แล้วสมมติถ้าเราแปรงฟันเนี่ยนะ มันก็จะเลอะใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าครีมที่ทาไปตรงเนี้ยมันก็จะหายไป ก็เลยไม่อยากเกิดการแปรงฟันใหม่อีกรอบ พอมันไม่มีการแปรงฟันใหม่อีกรอบ มันก็จะไม่มีการกินอีกรอบค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ cheat day วันหนึ่ง โอ้ มี cheat day ทุกวันค่ะทุกคน <laughs> cheat day ทุกวัน ฮะ วันนั้นแอบไปกินข้าวกับผู้หญิงคนนั้นและผู้หญิงคนนู้นมาเหรอ <laughs> มีผู้หญิงคนนู้น ใช่วันนั้นเจอผู้หญิงคนนั้นได้ยังไงนะ ผู้หญิงคนนั้นทำอะไรมานะวันนั้น <laughs> อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นน่ะทำงานมาวันนั้น แล้วก็ได้เจอกัน ก็เลยนัดกันอยู่แล้วแหละ เป็นแบบคร่าวๆ เวลารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะจะลงมาเยี่ยมเยือนเมืองกรุงเทพอะนะ ก็จะนัดกันแบบกินข้าวกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนั้นก็อยู่แถวแถวหอพักของผู้หญิงคนโน้นพอดี โอ๊ยงงกันนะ <laughs> แบบอยู่แถวแถวคอนโดของผู้หญิงคนโน้นพอดีก็เลยแบบว่าโทรหานางว่าทำอะไรซีอยู่ห้องหรือเปล่า แบบว่ามากินข้าวกันนางก็ว่างพอดีนางก็เลยมา ก็เลยได้เจอกันได้ไปกินข้าวกัน แล้วก็ไปตี้ของหวานต่อด้วยกัน ใช่ ก็เป็นวันที่ผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ผู้หญิงคนนู้นได้โคจรกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ <laughs> แต่จริงๆกับผู้หญิงคนโน้นเนี่ยนะคะ ก็ ไม่ค่อยได้คุยเหมือนกัน แต่ก็ติดต่อกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย แบบเวลาเห็นลงสตอรี่หรืออะไรเงี้ย ก็ยังมีการทักทาย แต่จริงๆก็ไม่ได้เจอนานแล้ว ก็ล่าสุดก็กลับมาเจออะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเดิม <laughs> ก็มีชีวิตที่แฮปปี้ดีเหมือนเดิม <laughs> ผู้เจอ <laughs> ก็มีคนตั้งให้อ่ะ เปิดตี้หมูกระทะหรอ เออใช่ยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบคิดถึงสมัยตอนที่แบบแต่ก่อนมันจะมีแฮชแท็ก ลูกหมูสามตัวคือเป็นแก๊ง3คนที่ชอบกินข้าวด้วยกัน เพราะว่าบ้านจะอยู่ละแวกฝั่งเดียวกัน เวลากลับบ้านเงี้ยก็จะเลยชอบกลับด้วยกันใช่ป่ะคะ แล้วก็ดึกๆซ้อมมาแล้วก็หิวว่าจะแวะกินข้าวอยู่ด้วยกัน แต่ก่อนถ้าเกิดคนตามตั้งแต่สมัยที่ยังอยู่อะไรเงี้ยด้วยกันครบอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าชอบไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยแล้วยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบแต่ก่อนอะ คืออย่างเค้กจะเป็นคนที่ชอบขี้ดูแลทุกคนค่ะเค้กจะเป็นคนขี้ดูแลชอบดูแลคนอื่นอะไรเงี้ย เราชอบกินหมูกระทะกัน ตี้หมูกระทะเนี่ยเริ่มมาจากตรงนี้แหละแบบชอบกินกันนะก็ชอบไปกินหมูกระทะกัน เค้กก็จะเป็นคนย่างเป็นคนปิ้งให้ตลอดอะไรเงี้ย แบบมินกับพี่ออมก็จะรับบท นางขี้กินอย่างเดียว <laughs> นางกิน <laughs> กินอย่างเดียวใช่คนที่คอยแบบ support เพื่อนก็จะเป็นเค้กที่จะคอยปิ้งย่างให้เพื่อนกินตลอดนางก็จะไม่ค่อยกินนางจะกินน้อยคนกินเยอะก็จะมีอีเจ้สองคน <laughs> เจ้สองคน กินเยอะ <laughs> พอเพื่อนเค้กไม่อยู่จะบอกว่าทำเองมาปิ้งเองก็ไม่ก็หาคนปิ้งใหม่ <laughs> ก็หาตี้ที่มีคนปิ้งใหม่เราก็ยังรับบทเป็นนางกินเหมือนเดิม <laughs> ประมาณนั้นล่าสุดแบบพี่เออาร์ที่สนิทกันอะไรเงี้ยที่เขาออกไปแล้วใช่ไหมคะเขาแบบคุยกันอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมาคิดถึงไว้เจอกันนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ไปกินปิ้งย่างกันแล้วนางก็ตบท้ายว่าอยากแบบประมาณว่าชวนมินต้องมีของกินพี่รู้พี่รู้ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะแบบทุกคนอยากเจอแบบถ้าอยากเจอมินก็ทุกคนจะต้องเปิดหัวข้อเรื่องของกินขึ้นมา
บายบายค่ะ ไว้เจอกัน ฝันดีค่ะ